สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวยางรถแทรกเตอร์มือสองเข้าใหม่กันบ้างนะคะ ตัวนี้เลยเป็นยางรถแทรกเตอร์มือสองขนาด 16.9-28 ค่ะ 16.9-28 นะคะ ตัวนี้ก็ใส่รถแทรกเตอร์ M6 M60 M70 นะคะ ประมาณนี้เนาะหรือว่าใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อโอตานิค่ะ ยางมือ 2 ยี่ห้อโอตานิ 16.9-28 นะ ไม่มีรอยปะไม่มีรอยรั่วเลยนะคะ ตัวนี้เนาะไม่มีรอยปะรั่วเลย แล้วขายราคานะคะ คู่ละ 9,500 บาทค่ะพี่ๆ9,500 บาทเนาะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้ 087 ค่ะ 573 4727 ID Line น้ำตาล 2611 ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลยนะคะ มาชมสินค้ากันได้ทุกวันเลย พี่ๆท่านใดที่จะมาชมสินค้าก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางมาก็โทรแจ้งกันก่อนก็ได้นะคะเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลาเนาะให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ สนใจก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะ ยางมือสองขอบ 28 ยี่ห้อโอตานิ เดี๋ยวพาชมด้านในเนาะประมาณนี้นะคะ ไม่ปะไม่รั่วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ